สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะฮะในวันนี้ก็มาเล่น YUGI TAG Force 3 เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่น deck 3เทพมายานั่นเอง เป็น deck ของมุโตยูกิคนแรกนะครับ ภาคแรกเลยมาเราจะมาเล่นจานเชิญ3เทพมายากันนี่ไงเทพราขึ้นมาแล้ว เทพรามาแล้วครับงั้นลง reverse ก่อนเลยจังหวะนี้หมอบการเพิ่ม1ใบ และจบ turn มา เจอกันหน่อยพวก Crystal Beast ว่ะ สัตว์อัญมณี sapphire เปกัสซัส เจอกันหน่อยฮะ effect reverse ทำงานครับ สายให้หมด ไอ้นี่จะไปอยู่ใน soul ไว้กับดักเนาะ มาดิ โอ้เวทมนต์กับดักล้วนๆมีตัวเดียว Ruby Carbuncle อันเชิญนี่เลย Skillet Dark Magician มาดิพลังเท่ากันนะพวก จะโจมตีก็โจมตีมาโอบิลิกก็มาว่ะ โอ้แม่งหมอบการ์ดทุกใบเลย หมอบการ์ด <laughs> หมอบการ์ดแบบ น่ากลัวมาก ทิ้ง1ใบครับ อัญเชิญพิเศษ จากนั้นใช้3ตัวไปสังเวยครับผมเรียก The Wing Dragon of Ra ลามมาเลยพวก ระดับพลัง 4,200 นะฮะตาม monster ที่สังเวยไป3ตัวบวกพลังกัน โจมตีครับผม 4,200 ตี God's Best Cannon อันแหละ และ Turn End มาเลย ใช้เอฟเฟกต์ ทำลายสวยมันทำลายเทพไม่ได้เลยฮะ เอาเรียกมาอีก แล value เอาเนี่ยแหละเอาไป ชุบชีวิตว่ะ อ๋อไม่ถูกทำลายใน battle ด้วยอ้าวชุบไปตั้งรับไอ้ชุบไปโจมตีซะงั้น เอาดิ เอาโจมตีให้หมด ถ้ามันโจมตีงี้ก็เสร็จเราฮะไม่รู้มันจะตั้งโจมตีเพื่ออะไรเหมือนกัน ทิ้ง1ใบ มาเลยอัญเชิญเดอะทิกรี อัญเชิญว่าแต่ปกติเมเชียนวาลคิเรีย โจมตีครับผม God's Best Cannon นะฮะลูปี้ตายไปซะ นั่นแหละโอ้อยู่ดีฝั่งหนูก็มาตั้งโจมตีกันงงๆนะฮะไปเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปกันมาครับคู่ต่อสู้คนต่อมานะฮะเทรโนเคนซันนะครับปะทะสามปีศาจมาไอ้สามเทพมายาหน่อยแล้วกัน เราติดการเรียกสามเป็นสามปีศาจแล้วนี่อันนี้สามเทพนะครับไม่ใช่สามปีศาจ มา โอ้แบสซอสบีทว่ะแต่ว่าตีฮารุดีฟด้วยนะฮะเจ็บดีครับรออะไร แต่ว่ามันก็เข้าไป1,100เหมือนกัน รอ โอเบลิกมาแล้ว เอฟเฟกต์ทำงานทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งนี่แล้วกัน โอเค อัญเชิญแบบเตรียมโจมตี แล้วจากนั้นก็นี่เลยแซงแกน โอเค โจมตีครับผม เอาเดอะทิกกี้โจมตีก่อน นั่นแหละ เข้าไป600 1,100ตี จากนั้นจบ turn จ้า มา Hyper Hammerhead มันจะตีขึ้นมือหรือเปล่า ไม่ขึ้นนะฮะ เอฟเฟกต์ทำงานครับ เมื่อแซงแกนถูกส่งจากสนามลงสุสานสามารถเรียก monster ที่พลังโจมตีต่ำกว่า 1,500 นะฮะ แซนดี้แล้วกัน หลังจากนั้นใช้การ์ดนี้ จ่ายร้าย800 point ครับผม ขอเรียกแซงแกนมา หลังจากนั้นใช้3ตัวนี้ในการสังเวย เรียกทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์ มาเลยจ้าโอเบลิกส์ เอฟเฟกต์สามารถเรียก ไม่แล้วกัน โจมตีครับผม 4,000 ตีฮะ What the fuck โอ้โห เทพเจอ Mirror Force ง่ายๆงี้เลยวะเนี่ย ไอเราก็นึกว่าเทพจะไม่รับผลของการ์ด เจอเทพก็ตายได้เนี่ยเพราะ Mirror Force ไปถึงเทพมึงตายเพราะ Mirror Force เนี่ยนะ รอ ตั้งรับครับผม และจบ turn มาเทพเราโดน Mirror Force เป่าไปแล้วฮะ เป็นเทพที่อายุสั้นมาก แล้วฝั่งนู้นก็เรียก Draw monster ตัวนี้แม่งเจ้าปัญหาจริงๆ ตั้งรับครับผม และจบ turn 1,900 บวก 300 เป็น 2,200 เราต้องการพลังที่เยอะกว่านี้เพื่อจะสังเวยเรียกลา น่าจะ reverse แล้วล่ะ Draw หมดแล้ว ตั้งรับครับผม และจบ turn มาดิ โจมตีเข้ามา เราไม่ถูกทำลายใน battle เว้ย นี่ไง reverse ไปหมด ลาก็ไปแล้ว เอฟเฟกมา โอ้แต่ฝั่งนู้นโจมตีได้ทุกตัวตัวละครั้งนะครับ ไม่น่ารอด สัญชาตญาณตัวรอด ยังไง ฟอสซอรัส เอาขึ้นมือเหรอ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอาตัวดีขึ้นมือหมด โอ้โห ตัวนี้ตีฮารุดีฟด้วย ชิบหายเลยฮะ 2,900 กับ 2,700 ยังเหลืออยู่200รอ งั้นต้องใช้แล้วล่ะถึง มันตีทะลุดีไงจบ turn มันตีทะลุดีป่ะเราจะสู้ยังไงอ่ะ ตียังไม่เปิดให้มันเข้าไป1,000ก่อนตัวนี้ไม่ได้ทะลุ เข้าไป1,000ครับผม ส่วนไอ้ตัวเนี้ยควรเปิดเพราะมันตีทะลุดีฟนะครับ สีดาวขึ้นไปโจมตีไม่ได้ ชุบชีวิตว่ะ โอเบลิก แต่ว่ามันจะอยู่ใน turn เดียวนะฮะ สองมือสองตัว ทิ้งทุกใบบนมืออีก นั่นแหละชุบชีวิตมันจะอยู่ได้แค่ turn เดียว อัญเชิญว่าเตรียมโจมตีครับ แล้วจบ turn มาได้ยังไงมันก็โจมตีเราไม่ได้นะฮะดอ เชิญแบบเตรียมโจมตี แล้วจบ turn ดอ ใช้เอฟเฟกต์แล้วกัน ทิ้ง อัญเชิญรูปแบบเตรียมโจมตี หลังจากนั้นใช้3ตัวไปสังเวยครับอัญเชิญ The Wing Dragon of Tra มา ระดับพลัง 4,700 เว้ย ยังมีการ์ดใบนี้อยู่นะฮะ ไซโคลนว่ะ อ้าว แล้วมันจะโจมตีหรือเปล่าล่ะ ตั้งรับให้หมดไปดอ ใช้เลยครับผม นั่นแหละ ไปหมด จากนั้นใช้การนี้นางฟ้าประทานพรครับ หาระบบทำงาน จั่ว2ใบ ขาวโซเยอร์จัดมาครับผมมาพอดีแสง แล้วก็ความมืด อัญเชิญขาวโซเยอร์ครับ เล่นเราไว้เยอะใช่ไหมนี่ต้องโดน ขาวโซเยอร์โจมตีครับผม เอฟเฟกต์ทำงานครับเมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละแล้วก็ให้ราตรี God Bless Cannon แล้วจบ turn เป็นไงล่ะพวกเกมพลิกแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละไม่มี monster ลง จบแล้วล่ะพวก ให้ลาปิดฉากครับ God Bless Cannon ต้องขอบคุณมันนะที่ทำลาย Gravity Bind ให้นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปกัน มาฮะคู่ต่อสู้ต่อมานะครับนี่เลยทูแมนนะฮะเทวดูของ Darkness อัญเชิญรูปแบบเตรียมโจมตีไปก่อนแล้วกัน และจบ turn มาเจอกันหน่อยพวก Truman เฮ้ย Dark Archetype ว่ะ ดาบหนึ่งแสงก็มา Draw ลงตั้งรับครับผม และจบ turn มา เจอกันหน่อย 1,400 เอฟเฟกต์ทำงานครับ เมื่อถูกทำลายจากการต่อสู้สามารถไม่เลย Draw ใช้การ์ดนี้เลยฮะทำลายการ์ดทุกใบครับผม แล้วจากนั้นใช้3ตัวไปสังเวยครับ อัญเชิญมังกรฟ้าโอซิริส มา มี4ใบก็ใบละพันนะครับ พลังโจมตี 4,000 โจมตี ตายไปซะ เข้าไป 2,600 เอฟเฟกต์ Dark Architrine มันเอาเลือกที่จะเน้นการตั้งรับนะครับ แล้วพลังเรา 4,000 อ่ะ จะสู้ยังไงพวก เอาวะ เอาวะ อามาเกดอนไนท์ เปลี่ยนตั้งรับไปให้หมด นั่นแหละ draw โจมตี 5,000 ตีครับผม แล้วจากนั้นขอหมอบแซงแกนไว้หน่อย และจบ turn พลังมาเป็น 4,000 ละ มี4ใบนะครับ ฝั่งนู้นไม่น่าทำอะไรได้นะฮะ ตั้งรับไปอย่างเดียว อัญเชิญ Breaker the Magical Warrior ครับผม วาง Magic Counter 1 เม็ด โจมตี 1,900 ตี ตายซะ และจบ turn มา จ่ายแล้ว800 point Dark Architrine มาอีกแล้ว แล้วยังไงอ่ะ 1,400 เอฟเฟกต์ทำงานครับ ขอเป็น เจ้านี่แล้วกันขึ้นมือมาร์คบารอนมา รอ หายละโมบทำงานครับผม จั่วการ์ด2ใบ จากนั้นใช้การ์ดนี้ครับ ทิ้ง Black Magician Girl อัญเชิญแบบพิเศษ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผม ทิ้งไซโคลแล้วกัน อัญเชิญพิเศษ แล้วจากนั้นใช้3ตัวไปสังเวยครับ The Wing Dragon of Dra มาเลย ระดับพลังเท่าไหร่ 5,600 ครับผม ปิดเกมไป ตายปะมันยังรอดนะฮะ เรียกตัวอะไรมาอีกอะ Dark Architrine มาอีกแล้ว โจมตีเข้าไปดิ ตายเข้าไป และจบ turn พลังเหลือแค่ 2,000 เลย ใช้การ์ดไปเยอะหน่อย ตั้งรับยาวๆครับฝั่งนู้น อะไรอะ เอาลงสุสานไปซะงั้น รอ โจมตีครับผม 3,000 ตีฮะ ตายไปซะ เอฟเฟกต์อะไรครับ Dark Psycho Eye จบ turn ฝั่งนู้นมันไอ้นี่ไง มันตีไม่ตายอ่ะ ตั้งรับว่ะ ยังไงก็ต้องตั้งรับครับ เจอพลังระดับนี้เข้าไป ชุบชีวิตว่ะ เอ้ย Dark Psycho Eye รอ จบ turn ครับ ยังทำอะไรไม่ได้ ตั้งรับไปอย่างเดียวจังหวะนี้ ดอ อัญเชิญแรกเตรียมโจมตีครับผม Mystic Tomato โจมตี Mystic ตีนี่เลย เอฟเฟกต์ Dark Psycho Eye อ้าวควบคุมเหรออ้าวควบคุมมีเกษตรดิขอบคุณครับผม ตายเข้าไปครับผมนั่นแหละ โอเค ไปเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้ต่อไปกัน มาครับคู่ต่อสู้คนต่อมานะฮะไซโคช็อกเกอร์นะครับปะทะ deck ของมุโตยูกิหน่อยแล้วกัน ลงตั้งรับไปก่อนแล้วจบ turn จ้าอ้าวทำไมตั้งโจมตีเนี่ยกดผิดแล้วกันจบ turn จบ turn ตั้งโจมตีก็ได้ไม่มีปัญหา ไซโคช็อกเกอร์ หมอบอย่างเดียวไอ้ตัวนี้ รอ งั้นใช้เลยครับผม มาเอฟเฟกต์ทำงานครับทิ้งหนึ่งอัญเชิญแบบเดียวโจมตี แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ด้วยทิ้งหนึ่งใบอัญเชิญแบบพิเศษครับ โอเคจากนั้นใช้3ตัวไปสังเวยครับผม เรียก Obelisk the Terminator มาเลย โจมตี 4,000 ตีครับ นั่นแหละ โอ้ยเข้าไป 4,000 จุกๆ turn หน้าถ้าโดนโจมตีโดยตรงอีกมันก็แพ้แล้วนะฮะ ชุบชีวิตว่ะ ชุบ The Tricky เหรอผมมาตั้งรับ ตั้งรับไปดิตั้งรับแค่ 1,200 เองนะเพื่อน draw อัญเชิญแบบเดิมโจมตี โจมตีครับ 1,600 ตี 4,000 ตีครับผม มันก็เรียกมาได้อีก และจบ turn มาฝั่งนู้นยังไง นี่ turn ที่6มึง Destiny Draw แล้วเหรอเนี่ย ถือว่า Destiny Draw ได้ไวมากครับ อย่าบอกนะเป็น Mirror Force อีกอะ <laughs> Mirror Force หรือเปล่า โจมตี 1,600 ตีครับผม เอฟเฟกต์เรียกมาอีกใช่ไหม 4,000 จัดการ God Hand Finish เอาอีกแล้ว 1,500 ว่ะโอ้ยไอตัวนี้ยังเอฟเฟกต์ดีนะฮะ เอาอีกแล้ว3ถูกทำลายดีรออะไร ทำลายไหม3อีกแล้วทำลายดีฮะรออะไร พลังเท่าไหร่600ทำอะไรไม่ได้หรอก อัญเชิญแบบโจมตีครับ Giant Gem เอฟเฟกต์ทำงาน ไม่ใช่เอฟเฟกต์โจมตีเลย 4,000 ปิดฉากครับผม นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปกัน มาฮะมาถึงคู่ต่อสู้คนต่อมานะครับ Black Magician Girl นะฮะมาเลยมาเลย มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย ใช้เอฟเฟกต์ครับผม นี่ Black Magician Girl ต้องจัดการด้วย Black Magician Girl ไหม ทิ้งไปเลยนะฮะ โอเคจากนั้นก็หมอบมัสมาลอน หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn จ้า มาสู้กันหน่อยพวก ลงตั้งรับว่ะ ถึงกันตั้งรับเลยนะฮะ draw อัญเชิญแซงแกนรูปแบบเตรียมโจมตี What the fuck ทำลายหมด เอฟเฟกต์แทนการทำงานครับ เอาเป็นตัวไหนดี โซไทเกอร์แล้วกันไอตัวนี้พลังตั้งรับเยอะดีนะฮะและจบ turn มา จ่ายแล้ว800 point ว่า ชุบใครขึ้นมา อ๋อ Apparent Magician เอฟเฟกต์ เอาว่ะเวทมาแล้ว สั่งเวยครับผมเรียก Black Magician Girl เจ็บดีครับรออะไรดอ เฮ้ยมันทำอะไรเราได้การนี้ต้องหมอบไป ไปครับผมรีมูฟ แสงสว่าง แล้วก็ความมืด ช่วยแบบเต็มจุบตี แล้วก็หมอบการเพิ่มหนึ่งใบครับผมโจมตีไปเลยWhat the fuck ให้มันได้อย่างงี้ดิครับโอ้โห การเวทใช้การไม่ได้เลยเนี่ย การโจมตีไร้ผล อย่างน้อย Mirror Force มันก็ใช้ไปแล้วละกัน รอ ตั้งรับครับผม แล้วจบ turn การเวทใช้การไม่ได้อีก เฮ้ย เสียใจด้วยนะจ๊ะพลังเราเยอะกว่า ลงตั้งรับครับ แล้วจบ turn มาดิ ตาย เอฟเฟกต์ทำงาน Mystic Tomato เอามาเป็น ตัวมันเองนี่แหละ แต่ต้องตั้งโจมตีซะงั้น ทำงานเข้าไป นี่แล้วกัน สวย เอฟเฟกต์ทำงานครับ นั่นแหละ เข้าไป500นะฮะ เราก็เรียก Giant Gem มาได้อีก2ตัว สวย เราก็โดนทำลายไปตัวหนึ่ง เข้าไปอีก500ด้วยเพื่อน รอ ลามาอีกแล้ว ตั้งรับครับ แล้วจบ turn ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เอาว่ะ Black Magician มาแล้ว Black Magician โอ้โห Soul Tiger เราเอฟเฟกต์ทำงานครับไม่ยอม โลงศพ คืนชีพจอมเวทเมื่อฝั่งนู้นอัญเชิญ monster แล้วก็การนี้ ไป เรียก Black Magician มาเลย บังอาจนั่นแหละ เฮ้ยพลัง 2003 ด้วย เพราะว่ามี Black Magician ในสุสานนะฮะ งั้นใช้นี่เลยเมื่อเรามีจอมเวทเราก็สามารถใช้ได้แล้วสวยงาม โจมตีครับ 2003 ตี นั่นแหละตายไปซะ และจบ turn สู้กับ Black Magician นี่น่าจะสูสีหน่อย แต่เราต้องการสะสม monster เพื่อจะลงเทพอ่ะ ขอ monster เยอะๆหน่อยพวก โอเคตั้งรับครับผมไอ้ตัวนี้ไม่ถูกทำลายใน battle ถือว่าค่อนข้างดี มา ตั้งรับไปยาวๆฝั่งนู้น draw ขอ monster หน่อย สวย โจมตีครับ Black Burning อะไรเนี่ย จบ turn ขอ monster มาด่วนๆ หมดแล้ว ใช่ปะโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็เรียก <laughs> ใช้การนี้ครับผม เราก็เอามาอีกนะฮะ แต่ว่า เราก็คงโดนโจมตีโดยตรงเนาะ งั้นใช้การนี้ไว้ก่อน ดาว100,000อีกรอบแล้วกัน หมดตั้งรับ และจบ turn มา มาวะ Skillet Magician ไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นกับอะไรอยู่ Draw มา ได้เวลาครับ สังเวย3ตัวครับผม สุดยอดทหารเทพยักษ์โอเบลิก โจมตีครับระดับพลัง 4,000 โอเค และจบ turn เป็นไงล่ะพวก ฝั่งนู้นต้องหันมาตั้งรับเยอะๆแน่ แค่ Black Magician แล้วจะสู้เทพ Black Magician แห่งกียุก เอฟเฟก เอาการ์ดเวทขึ้นมือได้ แล้วยังไง Draw ชนะแล้วมันพลังมันสู้เราไม่ได้หรอก ใช้การ์ดนี้ครับผม ไปเชิญไปเต็มโจมตี แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์โอเบลิกครับผม สองเวอร์มอเตอร์1ตัว ต้อง2ตัวเนี่ย What the fuck ไอเราก็นึกว่าตัวเดียว เอ้ย ไอเราก็นึกว่าตัวเดียวปะโถ โจมตีครับผม ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชม ผมจำเอฟเฟกต์ผิดพลาดเอาจริงๆเราไม่ได้อ่านเลยนะ เราอาศัยการจำเอา โอ้ยจำผิดนึกว่ามันตัวเดียว2ตัวซะงั้น เอาดิ Gemini Elf 1,900ว่ะ ดับ100,000ก็มาชิบหายแล้วบอกเลย เกมจะพลิกปะเนี่ย พอดาบ100,000แล้วหมดแล้วฮะ เฮ้ยยังมีการ์ดใบนี้อยู่ แล้วจบ turn โอเค มาดิ เอาว่ะ Gemini Elf ตัวที่2การ์ดกับดักการโจมตีไร้ผล สวย รอ จบ turn จ้า ไม่ใช่การโจมตีไร้ผล4ดาวขึ้นไปโจมตีไม่ได้คนละความหมายกัน เอาชิบหาย ถูกทำลายดิฮะ เพราะความผิดพลาดเราล้วนๆเลย ไม่น่าใช้เอฟเฟกต์ของโอเบลิกเลยอะ ขอการ์ดพลิกเกมหน่อยมัสมอลลอน ตั้งรับก็ได้ เดอะทิกกี้ ได้อยู่ ใช้แบบโจมตี แล้วจบ turn โจมตีไม่ได้ครับ มีนี่อยู่ นั่นแหละ เปลี่ยนแนวตั้งรับไป มันเลือกจะไม่เปลี่ยนด้วย draw บอลคีเรียเหรอ บอลคีเรียลงตั้งรับไปแล้วกัน โจมตี 2,000 ตีครับ เข้าไป100ก่อน และจบ turn มาเด้ ยังไงพวก เพลงนี่ก็ดับดับมานะเพลงเนี่ย เอาว่ะ บอลคีเรียเราไม่รอด draw มาแยะหายละโมทำงานครับ จั่ว2ใบ ถ้าจ่าย life point 800จะเรียกใครมาได้อะ แบ็คมิเชียนแล้วกันแบ็คมิเชียนเกิลไง จ่าย life 800 point ครับผมโอ้โห3เทพอยู่บนมือครบเลย เฮ้ยเขาโซเยอร์เรียกได้เหรอโอ้งี้ก็แจ่มดีฮะ นี่ก็น่าจะปิดเกมแล้วล่ะ โจมตีครับ เพลงดาบแห่งการล่มสลาย เอฟเฟกต์ทำงานเมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายได้สำเร็จโจมตีได้อีกรอบ ตายไปซะ อะไรเนี่ย ยังไง เอาขึ้นมือได้แต่ว่าไม่ถึง turn หน้าแล้วล่ะพวกโจมตีครับผม โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของคลิปนี้กัน มาครับผมมาคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้เราเล่นจูไดกันหน่อยเลยแล้วกัน มา เฮ้ยมาถึงใช้เอฟเฟกต์ทำงานครับผมทิ้ง เจ้านี่แล้วกันเชิญแบบเตรียมโจมตี จากนั้นหมอบการ์ดเพิ่ม1ใบลงแจนเจมตั้งรับแล้วจบ turn ตอนนี้ต้องการธาตุแสงเนี่ยถ้าธาตุแสงอยู่ในสุสานเราสามารถเรียกคอสโซเยอร์ได้แล้วนะฮะ เอาวะ โอ้ยหมอบการ์ดเยอะจริงๆ ใช้การ์ดนี้ก่อนไซโคลน ทำลาย นั่นแหละ ให้เดอะทิกตี้โจมตีครับผม 2,000 ตี ตายไปซะ แล้วจบ turn มา สู้ยังไงฝั่งนู้น ดอ ตั้งรับ เดี๋ยวเบิร์ดแวร์เตรียมโจมตี โอ้โหไปหมด โอเคไหนๆก็มีธาตุแสงในสุสานแล้วไปครับ ธาตุแสง ความมืด เชิญแบบเตรียมโจมตีขอโซเยอร์ โจมตีครับผม ไป นั่นแหละ และ turn end มาเลยมาเลย แม่จริงเข้ามา ก็ทำอะไรไม่ได้ฝั่งหนูไม่น่ามี monster บนมือเนาะเชิญแซงแกนครับผม โจมตี 3,000 จริงๆเราชุบชีวิตมาก็ชนะแล้วแต่เรายังไม่อยากชนะนี่ไง ดีนะไม่ชุบมาเอฟเฟกต์แซงแกนครับเมื่อลงสุสาน มาสมาลอนแล้วกัน งั้น ใช้ได้ปะ ใช้การ์ดนี้ จ่าย life 800 point ครับ ฟื้นขึ้นมาคอโซเยอร์ ไม่ยอมให้นายตายง่ายๆหรอกนั่นแหละมาเด้ เข้ามา4ใบใช่ไหม ฝั่งนู้นมีการ์ดมือเหลือแค่3ใบนะน่าจะทำอะไรเราไม่ได้ละ เชิญแบบเต็มโจมตี โจมตีครับผม 3,000 ตีฮะ เอฟเฟกต์ทำงาน เมื่อตีจะตีได้อีกรอบ เมื่อทำลาย monster อีกฝ่ายนะครับ จะโจมตีได้อีกรอบนั่นเอง หลังจากนั้น 1,700 ตีครับ ฝั่งนู้นจะเหลือ life point แค่ 300 ซึ่งไม่น่าทำอะไรเราได้แล้วล่ะ จบ turn ดูซิฝั่งนู้นจะสู้ยังไง ตั้งรับไปดิ มันจบแล้วพวก งั้นเราใช้เอฟเฟกต์ของคอสโซเยอร์บ้างแล้วกัน เอฟเฟกต์ครับผม สามารถ remove monster ได้1ตัวตัวละครั้งนะฮะ ซึ่งถ้า remove แล้วเราจะโจมตีไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรให้ Double Custom ตีเองแล้วกัน โอเค วันนี้ก็มาเล่น deck 3 เทพมายาไว้เท่านี้นะฮะ อาจจะไม่ได้มีแค่ 3 เทพนะครับ อาจจะมีคอสโซเยอร์ มี Black Machine Girl แซมแซมมาบ้าง ก็นี่เป็น deck ของมุโตยุกิคนแรกนั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้ผมเล่นคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ